เออ
ทิ้งเลย นี่ เออ
ให้ใครให้ใครให้ใคร
จับไปนั่งบนรถนะลูก แม่ปูให้ทวนมาให้ทวนมา ให้ทวนเร็ว
อ้าว
หลอก
<laughs>
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อยู่ไหนนะ อยู่กระเป๋าไหนนะ เออเจอแล้วเจอแล้วนี่เอง
ชอบเล่นตรงนั้นจริงๆ
อืม
เอออยู่นี่เองอยู่นี่เอง
มึงจับตีละ
ใส่ไว้อืมใส่ไว้อืมใส่ไว้ได้ไหม
เจ็บ
อ่าน
เดี๋ยวจอแตก อืม <laughs> มามาให้ปู่มา มา เก็บเก็บเก็บลูกเก็บ เอายาเก็บ
ไปหาปู
อืมแล้วก็ลบ
ไปให้ปูลูกไป ไปให้ปูฉีกแน่ ฉีกแน่
ขอขอ ขอ ขอขอ อ่ะขอ
เฮ้ยคนอะไรอย่างเงี้ยวะ
โอ้ ยอะไรเนี่ย
ไหวไหม
<laughs> แย่งวะ
เออเออฉีกกูแน่
อ้าวอ้าวไปนู่นแล้ว ปิวแล้วลูก เดินไปเก็บมาไป
อืม อืม
ปิวแล้วปิวแล้ว เออ เออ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  นู่นปิวไปนู่นแล้ว ปิวไปนู่น อ่ะให้ย่าให้ย่าให้ย่า ให้ย่าให้ย่าเก็บให้นะเออ เก็บมาข้างบนเนี่ย เอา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 หมด เอาโอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว เอ๊ะมาดูโทรศัพท์ที่โทรออกแล้วเนี่ย
กดทิ้งดิ
นะอุ้มอุ้ม
โทรศัพท์ย่าหายไปไหนวะ
ช็อตอยู่ ย่าย่ากินน้
เนี่ยนะถ้าถั่วให้กินอ่ะ
อืมอืม อืม ต้องเลือกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวทีมปัง
ำกินแล้วก็สารลักสำลัก